บาลา capybara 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 capybara
ตอนนี้เราเจอแล้วนะฮะ capybara เอา3แบบนะ
ฟ้าเหยียบแล้วมันเหยียบมันไม่ถึง ตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรีวิวที่ร้านชาวดอยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ capybara มาครบแล้วนะคะแล้วเราก็จะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สามแพร่งนะครับวันนี้เราจะมาดู ตุ๊กตา capybara นะครับแล้วก็ไปดูตุ๊กตา capybara นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีไหมครับ เราเจออาร์ตนี้เลยนะครับร้านแรก เดียเดีย เดีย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 
แรงได้แค่นี้
ตอนนี้แม่เราก็คือ capybara อะไรอะ จะเอาเป็ดใช่ไหมอ่ะที่มันก็ในโรงเรียน ไอ้สีเหลืองไอ้ตัวนี้ กระเป๋าสีเขียว
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ให้ไม่ถึงแล้วอ่ะ
ไว้เหยียบแล้วมันเหยียบมันไม่ถึง ตอนนี้เราก็ได้ capybara มาแล้วนะครับเยอะมากเลยตั้งแต่6ตัวนะครับ นี่เลยแต่เอาไปแต่อะไรเอาไปเล่นกับตัวที่บ้าน ด้วยนะคะแต่ตัว เดี๋ยวเราไปที่บ้าน ต่อเลยนะครับตัวที่7เราก็ได้มาแล้ว เอาป๊าป๊าอย่าลืมสร้างตัวที่7ให้ด้วยนะ ถ้าตัวที่7เพราะพวงกุญแจมันจะพัง
ไม่ยังใหญ่
ตรงที่ ใส่ มันจะใกล้จะพังแล้วตรงที่ใส่อ่ะมันจะหลุด อันนี้ก็คือน้องหมีเนยนะคะ มีน้องหมีเนยส้มด้วย ตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรีวิวที่ร้านชาวดอยกันนะคะ ตอนนี้มันก็จะร้านซื้อ ตรงนี้นะอยู่นะคะ
ซื้ออะไรครับ
ปีบาลา capybara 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 ลาคาบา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 ลา capybara capybara คาบาลา ตอนนี้เราก็ได้ capybara มาครบแล้วนะคะแล้วเราก็จะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินน้ำชา กันนะคะ
อ้าวมาดูกันเลยฮะเดี๋ยวป้าช่วยนะอันนี้ น้องชอน มันเป็นตัวอะไร อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
อันนี้คือ
เขาถืออะไรอยู่แล้วก็บอกให้เพื่อนๆด้วย
อะไรอย่าง
สับปะรดเปล่า
สับปะรด
อันนี้คือดึงได้นะน้องชอนจับไว้ป้าโอ้จับไว้ป้านี่ดึงมันไม่ได้ แล้วก็ปล่อยเห็นไหมแล้วก็ดึงให้เพื่อนดูหน่อย อันนี้เราต้องขอบคุณร้านกาแฟชาวดอยด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้รีวิว เดินเหนื่อยๆก็แวะกินกันได้ นี่เรามาดูตัวที่สองเลยตัวนี้มันคืออะไร มันสะพายอะไรอยู่ฮะ
กระเป๋ามังคุด
มังคุด มังคุดเหรอแล้วมันแกะได้นะแกะไม่ได้เนอะโอเคไม่แกะดีกว่า
มันแกะได้ตรงมือ
อ๋อโอเคโอเคได้มาดูตัวถัดไป
อันนี้ก็คือตัว จุดที่เจอเปล่า
ส่วนนี้จอกเหรอไหนมาดูหน้าชัดๆหน่อยอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวป้าจะซูมเข้าไป เหมือนหมีนะ แต่หน้าตาตลกมากเลยอ่ะมาดูตัวถัดไปครับน้องชอน
โดนัท
โดนัทเหรอโอ้นี่ไงโอ้มันก็มีโดนัทเอาไว้กินเลยตุนเอาไว้ถอดออกได้ไหม
ฮะ
ถอดออกได้ไหม
ถอดออกได้
โดนัทอะถอดออกจากคอได้ไหม
ถอดได้
อ๋อ อ้าวตัวถัดไป
ไอ้ก็คือตัวกิมโมโปกครับ
ตัวนี้น้องชอนชอบมากเลยไหนน้องบีบสิ แล้วมีหัวมีส้มอยู่ข้างบนหัวมันด้วยนะไหนน้องชอนบีบดีๆหน่อยดู อ่ะฟู หลับหลับฟูฟู
ฟู ฟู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 
อันนี้เหมือนชอนที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรปะน้ำลายขี้มูกโป่งอะ <laughs> นี่ตัวท้ายแล้ว
หมู
อ๋อแล้วทำไมมันถึงอยากเป็นหมูมันเป็น capybara อยู่แต่ว่าอยากเป็นหมูอ่ะ
ใช่
เออ
ตอนนี้อยากเป็นหมี
ไม่ อยากจะแปลงร่างนี่เองอ่ะ
ตอนนี้อยากเป็นโดนัท
โอเคก็มีอะไรจะบอกเพื่อนอีกไหมฮะ
ตอนนี้อยากเป็นมังตัวนี้อยากเป็น
ไม่ตรงนั้นเขาก็ตุนอาหารไว้กินตลอดแล้วมีอะไรอยากบอกเพื่อนอีกไหม
นี่นะคะด้านซ้ายที่นี่ก็อร่อยมากเลยนะคะ ผมก็ต่อตัวแล้วนะคะสำหรับพวกคาปิบาร่าตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไป เพื่อนๆอย่าลืมมาที่สำเพ็งด้วยนะคะ เดี๋ยวผมเขียนลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปอื่นนะคะ